ไหน
Huh?
Where?
They take it away already, but you see all the leaves in the street.
Oh, they take away.
Someone come get it, I think. I think if your tree fall in the street, the city have to pick it up.
Oh,
If your tree fall this way, you have to.
I didn't know. Oh yeah, they for it.
But you see all the leaves and stuff out there, right?
ไม่เห็นเดี๋ยว we come back, we know.
Yeah, man.
ไป นี่ถนนดำค่ะ This we ready to ride now.
Yeah.
See, look, that's one in the middle. People damage. You see that?
Uh-huh. Something happened already, huh?
Oh. Uh-huh.
I wonder how that happened.
Because people drive. เขา
Oh, that's not.
เนี่ย พวกเราก็เดินมาดู
I think something dragged, you know?
ตอนฝนตกเนี่ย เนี่ยใครทำถนนเขาพังซะแล้ว เขายังไม่ให้วิ่งถนนสิเพิ่งทำเมื่อเช้านี่ เขายังไม่ให้ถนนวิ่ง They're not ready let people do yet.
Took the stuff away.
Oh, they took the stuff out.
Yeah.
โอ้เขาบอกว่าเอาโคลนออกแล้ว โคลนสีเหลืองๆออกแล้ว ก็ให้รถวิ่งได้ รถมาทำถนนพังแล้ว <laughs> โอ้ยเนาะเออไปขึ้นข้างบนเถอะมันจะเหนียว เดินค่ะเดิน You know, last night this house have ambulance coming.
Which one?
This house.
I like these people.
Huh?
I like them.
Yeah, last night ambulance, two ambulance coming. I don't know what happened. No. Wow.
Big one.
<laughs> A big one have two eye different.
Oh, yeah?
Uh-huh.
Ah.
พวกเราก็ enjoy หมู่บ้านเพื่อนกันนะคะ ทุกคนเดินกันไป เอ้า มาวนอย่างเดียวนี่
Yeah, excited when you come.
โจ้นี้จะเป็นอะไรที่happy มากเลยถ้าสาวจันเดินมากับเขานะโมโจ love mama to walk with her.
Uh-huh.
<laughs> เดินค่ะเดิน เดินกันทุกวัน ก็ แบบนี้แหละ รักกันกันหนุงกันหนิง <laughs> กับสามีเอ้ยอ๋อ the trash, they took it out ฮะ
They take it away in truck or something, you know?
ว้าว คอนยัก คอนยัก The boat เรียกไม่ถูกหรอก ไป ไปค่ะ โอ้ลม It's windy เนาะ Before rain ค่ะ Like a storm. ไปค่ะ โมโจ เดินเดิน We never check Plum Creek how much the price now.
No reason to.
I like to know.
<laughs> You won't get that.
Oh, the more yard this house already.
Mine is.
อ่าฮะ ตัดและตัดหญ้าแล้ว Before I saw mushroom. โอ้ นี่ไง mushroom มันตายแล้ว โอ้ ไหนไหนไหน It's all gone ป๊าป๊า All gone เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว new one coming a lot. โอ้ เยอะมาก นี่นี่ นี่เห็ด โอ้ แต่ว่ามันเน่าแล้ว It's all โอ้ เอ้าเมียมัวแต่ดูเห็ด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้ฝนหายตกก่อน ค่อยไปหา ตาก็มองหาเห็ดนะพี่น้อง <laughs> ตาก็มองหาเห็ดค่ะ ทุกคน เอ้ยแล้วบ้านคุณยายเราสวย เห็นไหมบ้านคุณยายเรามองไกลๆ จะสวยมาก เห็นไหม เขาก็จะสไตล์ Irish garden style Irish เนาะป๊าป๊า Behind you.
What?
Caleb grandmom style Irish garden ฮะนะสวย Too much work for me. ตายหมดแน่เลย ถ้าสจันมัวแต่ทำงานแล้ว ไม่มีเวลาดูแลต้นไม้นี่
Watch out here, Mama.
ฮะ
Don't step in the mud.
เอาขี้ตม ขี้ตม สามีเป็นห่วง <laughs> กลัวสาวจันลื่น
You know, when you pick mushrooms, if you hit on the top,
อ๋อฮะ
then more grow out.
Really?
Uh-huh. The little spores come out of it.
อ๋อ ไม่รู้
So before you pick, you
อ่าฮะ Like that we can see, right? But most
can't see.
อ่าฮะ เวลาเอาเห็ด ให้เคาะหัวเห็ดก่อนว่าสั้น เชื้อรามันจะได้ตกลงมาว่าสั้นนะสามีบอก เออสาวจันไม่รู้เด้ มีแต่ว่าตัดโลดแล้วก็ อันไหนแก่ๆก็เอามาโรยหน้าบ้านเด้ <laughs> เออ อันนี้ก็บ้านนี้ก็ย้ายไปแล้ว เพื่อนบ้านใหม่ย้ายเข้ามา ได้เหงื่ออยู่นะ นี่ สามีสาวจันอยากได้น้ำตก นี่น้ำตก waterfall น้ำตก เออ ก็อยากได้น้ำตกนี่ อันไหนที่เปลืองไฟนั่นมักคักเลยสามีสาวจันนี่แม่
น้ำตกแซ่บอีหลี
น้ำตกแซ่บอีหลีว่าสันลาบน้ำตก Maybe on Wednesday I do น้ำตก for you, okay?
Okay, Mama.
ไปละ หอบอยู่นะ หอบอยู่นะ บ้านนี้มีรั้วขอบชิด ก็ดีหมาจะได้ไม่ขี้หน้าบ้านเขา <laughs> แค่อ้อมรั้ว เป็น2-3 หมื่นได้รั้วนี่ เออ อีหลี300 เหรียญนะบ่ได้ดอกค่ะ พันก็เหรียญขึ้น อ้อมรั้วนี่ โอ้ยต้นเรดเบอรี่ มีคนเจาะเบิดละเรดเบอรี่ Papa, I like this jar big like this
Huh?
in the front our house, big like this, but not like this one. Maybe สวย This one too, you like it tree, right?
Different tree.
I know that the red color one. You like it? อ้าย นี่บ้านหลังนี้ก็ ตัดเมื่อวานนี้ ตัดหญ้า สวย พี่น้อง ดูแบบบ้านแบบอะไรไป เดินดูแบบบ้านแบบอะไรไป น้องเอ้ย บ้านหลังนี้ในบริเวณ สามีบอกว่าผมไม่เอานะสนามกว้างใหญ่แบบนี้ผมขี้เกียจตัดหญ้า ขี้เกียจตัดหญ้าไอ้น้องคลอก็บอกไม่เอานะ <laughs> ผมขี้เกียจตัดหญ้า เห็นไหมทุกวันนี้เราก็ต้องแบบ เอาอะไรที่สบาย สบายเราไว้ก่อน บ้านหรูบ้านหรา เราก็ต้องแบบ ดูแล support เขาอย่างดีโอ้ยตั้งแต่ฝนตก ถนนสะอาดพี่น้องเอ้ย ถนนสะอาดมาก I know Mojo I coming ไป Mojo worry me you coming mama <laughs> you coming mama ก็คิดเอาเองนี่แหละหมาพูดไม่ถูกหรอก โอ้ย ไปค่ะ โอ้ยขี้ดินเต็มเลย อ่ะ นี่ โมโจนี่ <laughs> Look, he never step this one. He walk around. <laughs> เอาศูนย์ ทิมตา สิโทษต้นไม้เด้บัดนี้
All this stuff.
เออโทษต้นไม้เด้บัดนี้
They complain us, you know.
ฮะ
They would complain. We'd get a letter if our trees like this, you know. They send us a letter.
They like this. <laughs> Look nice.
It might be so low, you know, cannot walk through the sidewalk.
<laughs> ปะปะปะ walk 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 ไม่เห็นเห็ดดอกพี่น้อง คือเราก็เดินดูแบบบ้านว่าบ้านเราหน้าบ้านเราจะทำยังไงอะไรยังไงเนาะ ดูไปเรื่อยๆ ฮะ ไปทางไหน อ่ะ น่ะลอกออกอีกแล้ว น่ะ look at that damage again.
I bet
ฮะ
big truck tire do that.
ฮะ
Big truck tire, I bet.
Maybe they come look, because it's a like a mayor, they complain for sure, what you work like this, <laughs> like that. ใช่ไหม เออเราก็มาจัดการถนนกัน <laughs> เราก็มาเดินดูบ้านนะคะ หน้าบ้านว่าเราจะจัดยังไงสวนอย่างงู้นอย่างนี้เราก็ดู เออเราก็ดูไปค่ะทุกคน เจอกันใหม่ค่ะ คลิปหน้านะจ๊ะ